นเสื้อผ้าตัวละห้าสิบบาท คือแบบดีดีอ่ะเบิ่งที่พุ่นนี่ต้นนี้กันนี่เนาะคล้ายๆคือเสื้อเจ้านี่หน้าผอมเนาะนี่ทุกคนให้เบิ่งนะ คือสงกรานต์นะสามารถซื้อไปแบบ นี่ คือมันบ่บางนะทุกคนห้าสิบบาทห้าสิบบาทบางคูนเห็นบ่ทุกคน คนคนก็หลายหลายคนเลือกอ่ะตัวละห้าสิบบาท
M L
จะได้หรือยัง
ถ้าเกิดอ่านี่จะเป็นไซส์ไซส์
จะเอาสีหยังเลือกรถแหละ
มี M เยอะอะพี่
โอ้ตอนนี้ <laughs> ใช่จะเอาสีอะไรได้แล้วพอสองตัวเลือกเบิ่งแล้วว่าทางคุณพุ่นมีแต่ตัวงามๆงามเลยเด้อเสือห้าสิบบาท รับมาจากโรงงานโดยเฉพาะได้นี่
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้จริงๆก็ผมให้ได้ไม่ได้แล้ว
เสือมีปลายเนาะมันงามไปทุกคนนี่อ้อนจะให้เบิ่งนะทุกคน นี่แต่คอมันนี่เป็นแบบนี้จักหน่อยเนาะแต่ว่าเสือนะงาม
M เนี่ยพี่
ลายแมวนี่โหเลยไงเบิ่งตีเสือมีแต่ตัวงามๆตัวนี้ให้ไปอืมแล้วแต่เจ้า
ตัวนี้ก็ได้นะ มาผมนับให้
ใส่เองบ่อ่ะใส่รถแล้ว
ใส่ไปสองถุงเนาะ
โดยโดยเอารถแล้วกันจังไดไปสิว่าหยังนี่เสื้อผ้านี่ลายแมว
สอง
โอ้ยเราเมาไปเลยบ่ฮะปาดเมาไปเลยทุกคนบ่หูเขาเมา มีแต่ลายงามๆเลือกเบิ่งก่อน
ให้ตัวนึง
บ่เลือกเบิ่งก่อนผู้มีแต่ตัวงามๆเสื้อผ้าโอ้ยอยู่ในดงเสื้อผ้ามันหลายทุกคนเอ้ยมีแต่ตัวงามๆแฟนอ่อนก็ลงไปแล้วนะลงไปแล้ว ลงแล้ว ลงไปนำแบบลงไปนำเสื้อผ้าตัวละห้าสิบบาทอ่ะบ่แม่นว่าสิมามันบ่ดีนะทุกคนเสื้อผ้านะมันดีมันงามพร้อมนี่ลายบางทีสิบ่ว่าจังใดลายใจเลยค่ะเนาะมีแต่เสื้อตัวงามๆนี่ทุกคนสิบอกให้มันงามแต่ได้บางคนเฮ้ยสีชมพูได้ไง นี่สีชมพูนี่ดูดิงามบ่ของข่อยงามบ่อุ้ยตัวละห้าสิบบาทนี่ก็งามโอ้ยงามเบิดแต่แต่เอ้ยขออนุญาตเด้อพ่อขาเอ้ยเห็นบ่งามปะสีชมพูโอ้ยอ่อนมักสีชมพูนะทุกคน นี่ งามเด้อตัวละห้าสิบบาท เอาจากโตเลย
ไปด้วยกัน
ถ้ามาเอาสีแต่สีกลุ่มสีดำเนาะสีแบบอันนั้นอื่นมาเบิงเบิงลายมันตีเลือกถือแล้วถือใจเบิดแล้วบ่โอ้เรามาเอาไปจากโตฮะโอ้สวมเลยเลยอ่ะคนทุกคน
ใส่ได้แน่นอน
สวมเลย
แต่เบอร์ M พี่ไม่มีเบอร์ M นี่
งามงามเสื้อก็ได้
มันแน่นอ่ะมันแน่นดึงออกพี่ไม่เป็นไร
อุ้ยมีเสื้อสงกรานต์พร้อม
ไม่เป็นไรมันติดพุงอ่านี่แล้วตรงนี้สิบตัว
นี่ก็งามนะนี่เป็นลายกบเป็นสีเขียว
เอ็ม มีพี่อันนั้นอ่าตรงนั้นตรงนั้นก็จะมี
ค่ะ
เอ็ม เหมือนกันพี่ลองเลือกดู
จะเอาบ่
เพราะบางครั้งเขาลื้อลื้อลื้อกันอยู่ข้างล่างฮะ
อยากได้ต้นนี้ มันใหญ่ดิ
เอา
แต่ว่าเสื้อผ้าค่อยลายเลยนะ
ไม่ได้
ยังเปล่า
เสื้อผ้า เสื้อผ้าค่อยมันลายเลย
ตอนแถมได้ผมก็แถมให้แล้ว
นี่ตัวนี้งามนะทุกคนแต่ว่าเสื้อผ้าลายเลยเนาะ
มันแถมไม่ได้จริงๆฮะ
โอ้เราเอาจากโตแล้วนะ โอ้เมาไปจากโตเลยฮะนะจ๊ะ ฟาดสิบกว่า
สิบตัวครับผม
สิบตัวโอ้โหสิบตัวห้าร้อยโอ้โหถูกมากค่ะ
สิบตัวห้าร้อยพี่คิดดูถูกไหมอ่า เอาไปขายกลับใจเอาไปขายได้เลย
แมนแมนจ้ะพ่อค่ะกลับ
อ่าแม่นไหม
กลับไปเอาไปขายได้เลย
ได้เลือกเอาไปขายที่ต่างจังหวัดได้เลยกลับบ้าน
โอ้ยหนูกลับลาวนี่ที่เนี่ย
ได้เที่ยวกลับลานั่นแหละ ได้เที่ยวด้วยได้เงินด้วย
อ่า
อ่าใช่ไหม
พ่อขาก็ได้
ต้อง
พ่อขาจะเป็นเลขขายเออ
เออ
เอาเลือกเลือกได้หรือยังเบิงหรือยังเบิงไล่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 อย่างอ่ะ
จะเอาไปขายเอาไปใส่เอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากอา
โอ้ลูกค้า อ่า แมนจะถือกนะดีเนื้อเนื้อผ้าดีดี
ได้หมด เนื้อผ้าดี
เนื้อผ้าดีไร
ห้าสิบบาทหมดครับผมพี่มาแล้ว
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
ใส่เสื้อสงกรานต์พี่
ไปไป เบิ่งเบิ่งได้ยังเอายังเอาตัวใดตัวใดมักเอาไปเลือกไว้
เปลี่ยนใจแล้วเอาสามตัว
เปลี่ยน นะ เอาสามตัวโอ้โหสามตัวเท่ากับ
เลือกเลยครับเลือกเลยรื้อเลย
เท่ากับตัวหนึ่งของสื่อตลาดเนาะ
ห้าสิบบาทหมดพี่ห้าสิบบาททุกตัวเลยจ้าเร็ว
เบิ่งขออนุญาตด้วยจ้ะ โอ้ยมีแต่ตัวงามๆ เอาพอหรือยังเอาพอแล้วบอได้จักโต
สามตัว
ได้สามโต
เปลี่ยนใจแล้วเลือกเอาเลือกเอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาตาม
มาเปลี่ยน
ต่อรองเรื่อยๆนะ
โอ้ยเนาะ มันกะมันกะเท่เลยมันกะงามดีเสื้อผ้าหน้าแพร
ไม่ต้องรีบนะพี่ค่อยๆเลือก
นะ
อ่าค่อยๆเลือก
พ่อขากันค่อยๆเลือก
พ่อค้าขอห้านาที ท่านเหนื่อยมากเลย
มันเกินหานาทีแล้วพ่อขาเอ้ย
เราเอาไปสดหรือเราเอาไอ้นี่วะ
บ่นะ เราว่าไอ้ลี่นี่แหละเลือกค่อยๆเลือกจึงถึกใจคือละวาแหละ ค่อยๆเลือกไปจึงถึกใจ ดูขากันลายๆนะทุกคน ไอ้สามตัวเอาเงินไปจ่าย
พรุ่งนี้ผมจะมาที่นี่อีกวันหนึ่งนะ
แหมมืออนขอยกลับบ้านแล้วบ่ทันแล้วบ่ค่ะเอ้ย
อ่าพรุ่งนี้มาให้อีกวันหนึ่งต้องรีบมานะถ้าซื้อกลับลาวต้องรีบมา
กลับมาเช้าๆหน่อยก็
ข่อยเมื่อแล้วมืออนข่อยเมื่อแล้ว
ถ้าถูกใจเดี๋ยววันจันทร์ถามให้อีกวันหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
กลายเป็นเราผมเมื่อย
พ่อขาก็ได้ เอาไปเอาไปสามตัว สามตัวเลย
พี่ไม่ต้องไปซีเรียสเลยราคาห้าสิบบาทค่าเนื้อแบบนี้
แมน ขาดีแมนบ่ขาเสื้อเสื้อ
สามตัวร้อยห้าสิบ
ขาบ่บ้าง โอ้สามตัวเท่ากับหนึ่งตัวเลยนะทุกคนเบิ่งผู้นอน
จะซื้อไปฝากคนที่บ้านใส่เที่ยวเอาไปขายเพื่อเอากำไรก็ได้
ลูกค้า อืม แมนเอาไปขายซื้อไปฝากที่บ้านก็ได้เพิ่นว่า
ตรงนี้ร้านนี้ สร้างอาชีพ
แมน มีแต่ตัวหล่อๆพุ่นนะ
ร้อยห้าสิบทอนสามร้อยห้าสิบอ่าห้าสิบบาทก่อน
พุ่น จ่ายแล้วทุกคนจ่ายแล้วผุนคนก็ยังเลือกแบบ
หนึ่งสอง สามครับผมขอบคุณมากครับ
ยังแบบ อ่ะ สี่ตัวสองร้อย อ่า สิบตัวห้าร้อยเนาะ สมมติเราได้หลาย <laughs> เอาเลือกเลือกหลายๆเลยจ้ะ
เลือกหลายๆเลยเลือกหลายๆ
ไปแล้วคอยได้แล้ว ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ยทุกคน ไปหลาย พามาเบิ่งเสื้อผ้าตอนนี้เสื้อผ้าเนาะ ตัวละเศร้าบาทกางเกงอะไรเฮ้ย โอนมาซื้อกระเป๋า หน้าดีใบเท่าใดดีเนาะ มาซื้อกระเป๋าใส่ของของบ่พอแมนตัวใหญ่สุดนี่แหละเบอร์ใหญ่สุด
พ่อ
แมนนี่แหละที่ข่อยซื้อประมาณนี้แหละ
อืม
ได้เลยพ่อค้าแม่ค้าเอาไปอันหนึ่ง ปลดเอาโหลด นี่เนาะหลังจากที่เราไปซื้อเสื้อผ้าตัวละห้าสิบบาทแล้วนะทุกคนเราก็มาซื้อกระเป๋าใส่ของนำ <laughs> ได้บ่ มันอยู่อันนั้นในสุดเลยอะ เอาตัวใดตัวใดก็เอาโหลดมันก็ซ้ำกัน อ่าตัวนี้แหละโอ้โหใส่คนได้คนหนึ่งเลยอะ สุดยอด <laughs> ไป
ต้องเอาอะ
ถามพ่อค้าดูอันใบเท่าใดถามไหมค่ะ ไอ้ค่ะเอ้ยกระเป๋าใบเท่าใดจ้า ใบใหญ่สุด
ไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อใบละร้อยโอ้ยพอดีเลย
สมัยก่อน
คุ้ม คุ้มคุ้ม อ่าใบใหญ่สุด เอาให้เราใส่ถุงให้ติยืดไหมคะ
แถมถุงไหมครับ
โอ้ยส่วนสื่อมันกระเทหายเบิดนั่นแหละ <laughs> จ้าขอบคุณในไลน์จ้าอ่ะใส่
นี่ยา
อ่ะเอาใส่
มีทานบ่วะ
อ่า ไปจืดเบิ่งที่ลาทาน
พ่อค้า มีทานเอ้ย
แต่มันเอิ่นไล่แล้วสิวะ
ให้หนูกินไหม
ไป
เอาวาง
ทานเอ
กินแล้วมันนิ่ม
สองเอเหรอ
ไหนอะไหนเอ่ย
ทานเอเอ
ว่าไงครับ
เท่าไหร่ครับอันนี้สองแอมป์อ่ะ
อันนั้นยี่สิบเนี่ยสามสามเอ
สองจุดสามเอสองเอ
นั่นน่ะ สองเอ็มอยู่ข้างล่าง นี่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 ใต้นะก้อนเล็กอะก้อนเล็ก
อ๋อนี่เด้เด้เด้นี่นี่
นี่ครับยาหนูสีฟ้านะครับ
เนี่ยเหรอ
จาก
อันเท่าใด
อันเท่าไหร่ครับ
สิบบาทครับไปได้สามห้า
สองอันนี่สามอ่ะ
สามห้า
เจ็ดสิบ
และอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยบ่ขากำ
งงมาก
อันนี้อันละสิบบาทเหรอ
ตอบไม่ถูก
เอาสองอันเนาะหรือเอาอันหนึ่งอันหนึ่งหรือสองอัน
อันนั้นสิบบาท
สอง
ซองละใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ใส่ของเล่นของอะไรนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับ แมงสาบเหรอ มีแต่ซันเกียร์ได้ไหม
เอาบอหรือว่าเอาอันหนึ่ง
เอาเลย เอาหนึ่ง
เผื่อว่ามันอ่ะนะ
เอา
ใส่ถุงน้ำนี่แหละว่าเป็นยังดอกอ่ะพอค่ะ
จ้า
โอ้ทุกคนนี่ป้า ดินตัวละร้อยห้าสิบ ใหญ่มากๆเลยอ่ะเอาก็เอาตัวหนึ่งเนาะ
ได้
เข้ามานำกันมั้ง มีน้ำจิ้มมีข้าวปุ้นพออือหือ ตัวละร้อยห้าสิบนี่นะใหญ่มากๆเลยอ่ะ
ร้านข้าวไม่ได้ไม่ผมเอาตัวหนึ่งนะพี่
ป๊าด ปิ้งทันบ่เดะ
ชุดนี้นะคะสิบห้านาทีจ้ะ
อ๋อโอเคหล่อบ่
แล้วก็
เหลือเหลือร้อยสามแล้วค่ะร้อยห้าหมดแล้ว
บ่หล่อ
ไม่เป็นไรไปก่อนครับชุดสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเนี่ยไซส์เนี่ยร้อยสาม
โอ้โห
มันจะรอนานนิดนึงนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
แวะมาก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้คือแบบว่าเขาจองไว้แล้วเนาะคือแบบมาบ่ทันเราก็ลืมมาจองเนาะอยู่ฝั่งพุ่นมีอยู่ได ทุกคน มาซื้อปลาเอาร้อยร้อยสิบ ตัวร้อยสิบป่ะ
เอาตัวหนึ่งครับ
ผัดอย่างเดียวเหรอคะขอแป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
น้ำจิ้มให้พร้อม เอาตัวหนึ่งเนาะหลังจากนั้น
ครับ
ร้อยสิบบาทจ้ะ
ไม้ละหกบาทหกบาท เท่ากะสิบเท่านั้นแหละทุกคนนะ อันไหนชีสคะอันนี้เปล่าคะ
ครับ อันเล็กก็ใช่
อ๋อ
อันอันอันโตนะมันมีเป็นเม็ดน้อย มีน้อย
อ๋อ อันนี้เหรอคะชีส
แต่อันเล็กเอออันเล็กไส้ไส้ไส้เยอะไส้ทะลัก
อ๋อค่ะ <laughs> ใช่ทะลัก
<laughs> ไส้มันหนัก มันหนักไปทางไส้
โอ้ไม้ละหกไม้ละหกบาทนะทุกคน ชีสอร่อยอร่อย
อันนี้เน้นไส้เน้นชีสอย่างเดียวเลย
งั้นชีส
ขนมแยกเผ็ด เอาเผ็ดอย่างเดียว แยกไปใส่เลย ใส่เลยก็ได้
ได้แล้วทุกคนไม้ละหกบาท ว้าว
ยี่สิบสี่บาท หกสี่ยี่สิบสี่
สีใหม่หกสิบสี่บาทนอน ใหม่ละใหม่ละหกบาทนะทุกคน เบิ่งพูนกับเขาโอ้ยเต็มเลยทุกคน อันนี้ก็ไม่เนื้อสดๆโอ้ยนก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  นกบิน
แยกจิ้ม
ถอดแป๊บเดียว ละเลยจ้า ได้แล้วข้าวเหนียวคนหลังจากสีไปซื้อมาหัวหวยหอยบลุงตุ้งนั่งนำกันสองหัวเมียไป ได้เต็มเลยอ่ะ ไปเมาเสือมาสามโตตัวละห้าสิบบาทแล้วก็กระเป๋าลาย อันเบลิ่มใส่ เอ็กซ์ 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 แอล พุทธทุกคน โอเคนอกจากคลิป